เป็นคนที่ไหนนะครับ
ผมเป็นคนใช่โคราชไทยโคราชครับ
เกาหลีเหรอพี่
No เกาหลี
โนเกาหลีผมเกาเหลาอะ
My father เกาหลี
อ๋อไม่ใช่เกาหลี
ใช่
อ๋อ เกาหลีโคราชอ๋อเขาบอกเกาหลีโคราชพี่เป็นเกาหลีโคราชจริงใช่ไหมน่ะ
Korea จริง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 ค่ะ
อุ้ย
เฮ้ยโอนามาบักเต็งโม
เอ้ยโอ้น้ำมาบักสมโอเฮ้ยโอ้มาเป็นบัดเปล่าน้ำหอม
โอนามาบักสมโม เอ้ยโอนามาบักกันเปล่านำเอ อ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้จะมาดึงกองตอง
ตองแต่เอ้
แต่น้องมาท้องยิงตองแต่น้อ
ยโอ้ยเอ้ยโอ้อืมอ๋อ
ง ทั้งยาวละทั้งยาวทั้งใหญ่ลูกผู้ใดมาเจ็บใจแทนนอแต่มองแล้วมาดังแต่นอจากพุ่มบอและจากมุมแม่
นาย นาย
ตำหวังน้ำไว้กันแน
น้องเต็งเต็งน้องเต็งเต็งน้องมา
่
ดูมันเต็งสังเศร้าอยากได้อ่านเศร้าอันโลคิดเจ้าสู้เจ้าสู้เร่งเอ้ยเจ้าว่าเป็นจังไตอยากกินไงเด้อไป
เฮ้ย
เอาตมมามองมาสมมาเก่งอยากที่คือเจ้าไปลงลงดงท่าดึงไปลางากำเบงเอ้ยเอ้ยโอ้ยเก่งมาก
ได้ว่ะงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ยัดทังยัดทังยัดยัดทังยัดทังยัดทังยัด โอ้เก่งมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ